โอ้หาพี่แคทหาพี่แคท พี่แคทกับหมอเบนซ์มา โอ้แป๊บเดียวลูก
ไปเรียวมาเรียวมาเรียวมาเรียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ โอ้ดีใจดีใจดีใจ
อ่ะได้ เจอแล้วได้เจอแล้ว
โอ้ โอ้ดีใจดีใจ
อันนี้
โอ
สูงจะเท่าพี่หมอ้นอยู่แล้ว พี่หมอนค่ะ
อันนี้
ซื้อชามน้ำมาให้ค่ะ
ชามน้ำอันใหญ่มากเลยค่ะ
เฮ้ยเราไปอยู่อ่ะ
เอ้ย
โอ้ยพี่เดียวคิดถึง้เหรอไม่เจอกันกี่วัน้
โอ โอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
วันนี้สีแป๊ะเลยใช่ไหม
สีแป๊ดป้าแม่ว่าจะชวนพี่เบนซ์ไปนั่งเล่นใต้ต้นคูณน่ะแป๊บหนึ่ง ไปเล่นขายของ
เลยขายของ นั่นขายหม่อน
จิ๊กซอ
ขายหม่อนในชาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขายหม่อน
ไหนฟันขึ้นหรือยัง
อันนี้หมูของเราที่จะเอาไปหั่นทำอาหาร
หายฟันยังไม่ขึ้นเลย
ล้อ
อุ้ยมันขึ้นแล้ว
อะไรนะ
ประเดิม
นี่มันขึ้นแล้ว
ใช่ครับมันคือแต่ว่ามันยังไม่โต
นี่หมูของเราที่จะเอาไปหั่นทำอาหาร
ยังไม่โต
เต็มวัยแม่
เติมแม่เดี๋ยวโชว์เติมแม่เติมแม่ โอ้โหเติมจริง
เติม
เติมจริง แม่เติมลูกแม่เติมลูกแม่เติมลูกเติมลูก
เติมเลย
ภาค
หมูมาให้เลยนี่
ยิ้มได้ด้วยเอง
ไม่ใช่หมอก
บอกมันเป็นสีอะไรอะ
ชื่ออะไรนะ สี ขาวเทาค่ะ
หมูตก
เออ
ไปก่อน
โอเค
พี่เดียวจะให้มือได้ครับตอนที่พี่เดียวคิดถึงพี่เดียวจะให้มือ
ไหน
ถ้าไม่คิดถึงล่ะ
ถ้าไม่คิดถึงก็ไม่ให้ ถ้าแบบว่าพี่เดียวรู้สึกแบบว่า
แล้วพี่หมอนให้ได้ไหม
เอ้ยแบบว่าผมอยู่ด้วยแล้วนะก็แบบว่าแต่เมื่อผมไปโรงเรียนแล้วผมเพิ่งกลับมาพี่เดียวก็จะให้มือ
อืม
แต่พอผมรอไปสักพักพี่เดียวก็รู้สึกสบายใจแบบว่าเอ้ยน้องอยู่กับเราแล้วนะพี่เดียวก็
มาแล้ว
เออ
ไม่ให้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
พี่หมอนให้มือไหม
พี่หมอนไม่ให้นะครับต้องหยิบมา
แสดงว่าอะไรแสดงว่าพี่หมอนไม่คิดถึงน้องซอเหรอ
พี่หมอนรำคาญ นี่ไงมือ
จับให้
พี่หมอนใช้ครีมอะไรทำไมหน้าขาวจัง
ใช้ครีม เราไปเรื่อยๆเดี๋ยวครีมก็ขึ้นเองครับ
จริงเหรอแป้ง
ของเรามันไม่ใช่ หน้าแบบพี่หมอนไงของเราเป็นหัว
เออจะได้ขนเยอะแบบพี่หมอนนะ
อู้มันคัก เนี่ยพี่เดียวยังน่ารักกว่าเลยเนาะพวกเราแก๊งสุนัข
อุ้มลูก
เออเพื่อนผม
ขอไข่หน่อย ขอเยอะๆได้ไหมไม่เอาหน่อย
เพื่อนผมเอาไปกิน
นี่นี่บอลให้ทันเขาก่อน
พี่หมอนวิ่งไม่ทันแล้วครับ
เพื่อนผม
ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
ได้ของไปด้วย อามนมาหา
ผู้หลังดูเติบโตชัด